ในสภาวะที่เรามีสิ่งรุมเร้าทำให้เราเกิดความคิดซึมซ่านเนี่ย เราควรจะทำยังไงดีครับที่จะเป็นแนวทางแก้ปัญหานี้
เราต้องจำไว้ครับว่าในวัยรุ่นสิ่งที่จะไปคู่กับเราได้ตลอดชีวิตก็คือการเรียนการศึกษาครับ ถ้าไม่มีอะไรมาบ้างเราก็มองเฉยๆได้การที่มีบางสิ่งบางอย่างมาสู่เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรับนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องติดอกติดใจนะครับยกตัวอย่างง่ายๆว่านะครับถ้าเกิดว่ามีวัยรุ่นบางคนนะครับที่เราเคยได้ว่าเขาไปมีความพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับกับเพศตรงข้ามอะไรต่างๆไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตามนั้นครับเราก็ทำอย่างที่เราทำอยู่เช่นเราอยากจะเรียนหนังสือคนมาชวนว่าเอ๊ะทำไมไม่มีแฟนก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนก็มีในอนาคตนะครับเราจะเป็นแบบนั้นหรือถ้าทางที่ดีนะครับอยากจะฝากน้องๆว่า บางครั้งมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยากให้น้องๆคุยคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับคุยเวลาที่ท่านว่างๆอะครับอย่าคุยตอนที่ท่านไม่ว่างเพราะคุยตอนท่านว่างๆเนี่ยท่านอาจจะมีข้อคิดที่ดีๆมากกว่าคุณหมอก็ได้นะ นะครับและสิ่งฟุ้งซ่านพวกนี้นะครับเป็นของนอกกายทั้งนั้นนะครับแต่วัยรุ่นเนี่ยมันอยากรู้อยากลองนะคุณอนบนะนะครับเราก็เลือกลองหรือเลือกเสพสิ่งที่ดีๆสินะครับที่เขาชวนกันไปเล่นกีฬาเราไปเล่นกีฬาไปทำแบบคุณพลาดอนมันก็ได้นะคุณแทมมี่มันก็ได้นะนักกีฬาแบบนี้หรือจะนักกีฬาฟุตบอลฟุตบอลอะไรก็ได้พวกนั้นมันก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันนะ
ใช่แล้วครับ ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับน้องๆจะสามารถเพลิดเพลินได้อาจจะไปเล่นเกมเล่นเบเบดหรือว่าเล่นแร็กนาร็อกได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์เพราะว่ามีสิ่งยั่วยุเยอะรอบๆบ้านเนี่ยมีร้านเน็ตเต็มไปหมดเลยแต่เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องว่าเราควรจะแบ่งเวลาเรียนให้มากที่สุดแล้วก็ตามด้วยการบันเทิงใจพวกนี้ก็จะสามารถสนุกได้แล้วก็เรียนได้ด้วยนั่นเองนะครับ
ใช่ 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 ใช่ครับความจริงเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดจะบอกว่าชื่นชมกันเองเนี่ยผมชื่นชมลูกชายผมมากเลย
อืม
ตอนนั้นเขาขอ PlayStation สอง
ครับ
ผมบอกว่าไม่ซื้อให้หรอกเดี๋ยวเรียนหนังสือไม่เก่งเขาบอกเอางี้แล้วกันถ้าสอบต่ำกว่าตรงนี้นะพ่อเอาคืนไปเลย
ครับ อ๋อ
จนถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้รับคืนเลย
พอได้เกรดสูงกว่าที่ตั้งไว้ตลอดนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีอะไรบ้างนะครับในวัยหนุ่มๆสาวๆที่มันมีอะไรยั่วยุบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าเอาไอ้ตัวนั้นนะครับเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วฉวยเอาตัวนั้นมาบังคับใจเราว่าถ้าฉันจะเล่นอันนี้ฉันจะต้องทำอันนี้ให้ดีเราก็รู้ไหมครับถ้าเราเรียนหนังสือได้ดีเราทำอะไรต่างๆเป็นชื่นชอบของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ไอ้นิดๆหน่อยพวกนั้นเราก็มีสิทธิ์เล่นอยู่แล้ว
นี่แหละนะครับก็คือคำแนะนำที่คุณหมอให้กับน้องๆนะครับในกรณีที่อาจจะมีสิ่งยั่วยุรอบตัวนะครับขอบคุณเพื่อนของเรามากเลยนะครับปรบมือให้คนเก่งของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ